แนะนำให้ต่อเครื่องอ่านบัตรประชาชนกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก่อนจะเข้าใช้งานระบบ EHP CIS หากเข้าใช้งานระบบก่อนจะเชื่อมต่อเครื่องอ่านบัตรประชาชน หรือเมื่อกดอ่านบัตรประชาชนแล้วไม่ขึ้นข้อมูลให้ตรวจสอบดังนี้ ตรวจสอบที่มุมขวามือด้านล่างในแถบงานของเดสก์ท็อปว่าแสดงรูป EHP Client Agent อยู่หรือไม่ จากนั้นทำการคลิกขวาแล้วคลิก Exit เพื่อเป็นการปิดใช้งานโปรแกรม จากนั้นให้ทำการดับเบิลคลิกที่ไอคอน EHP Client Agent ที่หน้าเดสก์ท็อป และทำการรีเฟรชหน้าระบบ EHP CIS หนึ่งครั้ง